สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่วัดสะพังทอง บ้านหนามแทงตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ นำพาทุกท่านมาเบิงเรือดัง เรือเก่งของชุมชน บ้านหนามแทง นี่คือเรือ เจ้าแม่คำไหล เป็นเรือลำที่สองครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านหนามแทง เดี๋ยวผมนำพาทุกท่านเบิงตัวเรือลำนี้กันครับ นี่คือเรือเจ้าแม่คำไหล ขนาด55ฝีพายครับ เป็นเรือดัง ของชุมชนบ้าน หนามแทงครับ บ้านหนามแท่ง ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ เรือดังของชุมชนเพิ่นครับ เป็นเรือขนาด55ฝีพาย เดี๋ยวผมให้ทุกท่านเบิงเรือ ลำนี้ครับ เบิงโตเรือลำนี้ครับ นี่ครับ เรือลำนี้สภาพเรือยังสมบูรณ์ครับ และก็เรือลำนี้สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชน บ้าน หนามแทง เป็นเรือที่ไปแข่งมาแล้ว ทั่วสารทิศครับบ่สิเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ได้แชมป์หลายสนามและเป็นเรือที่ เดินสายทำการแข่งขัน เป็นหลายสิบมือครับจึงได้กลับบ้านเทื่อหนึ่ง เพราะมีคิวการแข่งขัน อยู่ตลอดเวลา นี่คือเรือดังของเมืองศรีสะเกษ ลำหนึ่งครับ ตอนนี้ จอดเก็บไว้ที่โฮงเรือวัด สะพังทอง นี่คือเรือ เจ้าแม่คำไหล ขนาด55ฝีพาย ลำที่สองครับ